หน่อไม้ก็ไปสั่งไว้แล้วล่ะ มันไม่ได้ผู้ไปเอา
นี่ก็ทีมที่ยิ้ม
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ อันนี้ก็คือหลานมาจากนิคมนะคะ ก็คือคุณขวัญนะคะ ลูกพี่สารนะคะ เขาอยู่นิคมคำช่อยค่ะ แล้วก็เขามางานนี้ก็พากันไปเอาหน่อไม้บ้านกุนบุญเนาะ เพราะว่าเขาเนื้อก็กินมาแล้ว คนเขาก็อยากกินหน่อไม้นะคะ เราก็กำลังเดินทางไปบ้านกวนบุญนะคะ นี่ค่ะ ทางไปบ้านกวนบุญ แป๊บเดียวก็ถึง
น้าไม่ได้มาบ่
พี่นาถ้าก็นอนอักหลักอยู่เพื่อนนั่นแหละ มันเมย เอ็ดยูทูบนะเมยเด้อ ขวัญเด้อ เว้ากว่าหัดสวดนักเรียน หน้าไม่มาบ่
มาอยู่เด้อ น้ำท่านฮ้อนบ่
เนาะ เศรษฐกิจ โอ้ย เนาะ ขวัญ ขายของ โอ้ย ไม่ได้
เศรษฐกิจไม่ดีเลย โควิดพร้อมแห้งนะ
ก็กำลังเดิน
โอ้ เราเบิดมาก่อนนั้นเนาะ โทรไปอยู่
ท้องฟ้าก็สีขาวสีครามนะคะ ท้องฟ้าก็สวยมากเลยวันนี้
ดำแล้วหรือบ่นา
แล้ว แล้วก็หอยกิน
มาหอยหลายบ่
โอ้
เอา
ปานควายกิน
ก็ได้มาหอยบ่
จากหอยสาลีนะ เป็นน้ำปลาละเอามาปล่อย <laughs> หลายกินข้าวแล้ววันนี้ อีนางน่ะมันทำงานอยู่ไส
อยู่ดงหลวงเก่า
บ่ เป็นอะไรแฟนมัน
เออ
มันแล้วบ่ฮะ
มันแล้ว
น่ะ อยู่ดงหลวงคือเก่า อันนี้ก็ยังไม่ได้เอา เอาค่ะ น้ำไฟเข้าแล้ว อันนี้ก็ยังไม่ได้อันนี้ ยังไม่ได้อันเขาเรียกว่า ประตูบานน้ำ
โอ้
ประตูเรือนนะ ยังขาดทุนทรัพย์อยู่
โอ้ ซื้อเอาตัวนี้บ่
เออ ฝั่งนี้ก็แม่นเบิดแหละ ไปฮอดปุ๊บ มองแว่นแปน อันนี้ก็แล้วแล้ว ตัวนี้ยังไม่เอาน้ำ เอาไฟเข้าแล้วตัวนี้
โอ้
เป็น 10 ห้องจะหาว่าเฮ็ดนี่นะนี่
โอ้ เออ เขาว่าเสาพร้อมบ่นี่
เออ เสานั่นแหละค่ะ
โอ้
ตัวนี้นะ เขาเมื่อมันโควิดแล้วเขายันเมือบ้านเขาไม่ได้ เขาเลยเมือละ
<coughs>
โควิดพุ้นละ
เธอมาซื้ออยู่นี่คือม้างเลยบัดนี้
โอ้ อันนั้นได้ ปลัดได้ ปลัดบ้านเขาอุ่น
โอ้
เออ ใกล้จะถึงหน่อไม้แล้วนะ เอาแต่เฮือนอายโตสิละ ไปนะคะ เลาะเบิ่งเลยว่าหน่อไม้ฝั่งนั้นฝั่งนี้ เพราะว่าคุณฝ้าย นี่ ฝ้ายนี่ร้านแรกนี่ เออ นี่ จอดร้านนี้ก่อน
นี่บ่ นี่บ่
เออ เว้าเล่าไว้แล้ว พูดไว้แล้วนะคะ เมื่อคือโตมือแล้วบ่อันนี้ อีตา อันนี้คือเป็นอันนี้ เอา สั่งไว้แล้ว จัดการหรือยัง โอ้โห เขาผู้ใหญ่นิ่มว่าขอลดหน่อยนะคะ จะเหมาหมด ไปเลย
อันนี้เอากระจาดถุงร้อย
เออ สามถุง 100 เออ อันนี้ 100 อันนี้เด้ บัดนี้เราเว้าขอนำหน้าพายนั่นละ เออ อันนี้ 50 ก็ 100
130 นี่เด้ 230 พอดีไปใช้
อ่ะ ยกขึ้นเลย
ให้อยู่ดอก 230
เออ ไปหาใหม่โลดว่า นิ่มเอ้ย กูเว้าแต่เช้าพุ้นละ เว้าแล้วไปเหมาอันร้านเล่าก่อน นี่ค่ะ แม่ค้าใจดีนะคะ
ใจดี
มาซื้อทีไรก็เขาก็ลดให้นะคะ เขาเป็นคนใจบุญแต่ว่าสามีเขาเสียแล้วนะคะ ก็ขอให้เขามีความสุขความเจริญเนาะ ที่ลดให้
ความคอ จ้า มันมีไปเมื่อหน้าแน่
จ้า
มาแหกหมานให้กะ พอมีลูกมีผัวก็ไปซื้อให้แน่
เด้อ เจ้าทอนมา
เอาไปแล้วบ่เปะป๋า
หือ
เอาไปป่งแล้วบ่เนี่ย
เอาไปมื้อนี้ละ เดี๋ยวมาเอาหน่อไม้ให้เขาต้มก็
เนาะ
พอดีอัน
อ้าว ขอบคุณหลายๆ เด้อ ไปใส่เด้อ
จ้า โอ้ย ไทเฮานี่เหมาให้กันอยู่ตลอดดอก
นี่อยู่บ่
พูน
ไปเรื่อยๆ เนาะ
เออ ยังมีเบิด งบ 500 500
เอาก็ซื้อ 230 บ่
เอาขอน้ำพี่น้องนี่ละ นี่ 6 นาทีแล้ว 6 7 8 เหลือ 2 นาที ร้านนั้นก็คือส่งเราได้คลิปหนึ่ง พอดี 8 นาที อันนี้อยากแพงได้เพิ่นนี่
ตัวใด สิไปตัวใด
ตัวนี้ละ ตัวเอา
ตัวนี้บ่
แพงก็บ่เอา แพงหลายก็มันน้อย มันน้อยนะคะนี่ เดี๋ยวถามมันก่อน
ปาก
หน่อไม้จ้า หน่อไม้ อันให้เพิ่นอยู่บ่ อันเพิ่นว่า ขอสามอัน 100 เหมาหมด
สามอัน 100
เออ เออ น้าพายแล้วเฮยอยู่ อันใหญ่น่ะนะ
อันน้อยนี่ก็มีเอาเด้
เอา อันน้อยก็เดี๋ยวยังบอกเฮอตั้งห้า เอา สามอัน 100 200
ผักชุมหันยังมีได้ส้มเหรอ
ไม่ได้ส้มก็เอาอันส้ม เขาพัดเยอะต้มเดี๋ยวนี้
จะต้มแบบนี้บ่ ค่อยเจรจาก็เด้อ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ต้องลดแล้วเนาะ ตัวนี้ 50 บาท
สี่อัน 50 บาท
เพราะว่าสี่อัน 50 นี่ พูดค่อยนี่สิเป็น 250
เออ 250
อายค่อย พูดอายค่อยก็ให้มันเสีย 100 นึงนี่กระเทิน
มันเงินเขาสั่งแบบนั้น เอาของตัวสะก้อนแล้วยังไปเอาทางพุ้นอีก
ของค่อยหาสิ 250
เออ เอาขึ้นเลย 250
ซื้อไปทางไหนคุณนาย
ซื้อไปงานป้าจ้อย
โอ้ ยัง ที่ยังบ่ได้เอาไปบ่
บ่แล้วเผามื้อนี้ละ
โอ้ย ต้ม
ก็ย่าดอกต้มกินแลงแล้วก็ต้มใส่บาตร
รวมเฉลี่ยหาสิเป็น 350
อันใด
เบิดนี่หานะตู้นี่ค่ะ
ก็มันตามเขาสั่งเงินเขา เดี๋ยวเอา 200 เดี๋ยวเด้อ หมดละเงิน 500 เพื่อนเอาไปก็ 230 กันนี่เด้
เงินเขาช่างมาเท่าไหร่เนาะ
500
500
เออ นี่ เป็น
เบิดเธอบอกว่า
500 เนาะ
ยังอีกเท่าใด ยังอีกกี่
เบิดแล้ว ของค่อยส่วนตัวปะ ไปข้างหน้าเลี้ยวรถปุ๊บ ไปเบิ่งอีกข้างหน้าก็จังไปซอยเขาอันนั้น เงินกันบัดนี้ ออกเงินกัน 100
เรื่องตัวนี้บ่
ตัวนี้เจ้าของไผ ของอีป้า
ไปเรื่อยๆ
ของอีป้ามีแล้วนี่ นี่เห็นได้เดี๋ยวนี้ก็เอา มันละเฮออยู่บ่ 3 อัน 100
ได้ละ ได้อยู่ของ
ปิ๊กเบิ่งหนู
อนามัยอยู่บ่
อันเฮออยู่บ่ 3 อัน 100 คำเงินเขา เงินบักนิ้ม เขาเฮออยู่นั่นน่ะ
ให้อยู่บ่
เออ เอา 100 ค่ะเฮอน่ะ
โอ้ย อันน้อย แต่อะช่องเชี่ย
เอามันไม่ได้ มันหมดงบไหลละ ก็อันทำบุญให้ได้ขายดิบขายดี เออ 3 อัน 100 เอา แล้วก็กลับเลย บัดนี้ไม่ได้เข้าไปทางใน เออ ตัวนั้นล่ะ อ้าว บัดนี้
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
จ้า เฮอหังเฮอมีได้ลา ขายดิบขายดี ขายง่ายขายได้ คือเทน้ำเททาเด้อ
สาธุ เออ ร้านข่อยฮอดบ่ได้ขายรถ
นั่นล่ะ นั่นล่ะ จังหวะนะ อันนี้นะงานเขา ของบักนิ้ม ไป กันทำบุญนำ 100 จ้า ทุกเฮอ ขายดิบขายดีเด้อ ขายของค่ะ อ่ะ คลิปนี้